สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องปุณนะคะ วันนี้ ไม่กล้าออกไปกินข้างนอกค่ะ ลมหนาวมา ลมหนาวมาวอยวอยวอยค่ะ มาค่ะทุกคน ตะลิงปิงค่ะ ตะลิงปิงยำใส่ปูค่ะ ปูเปรี้ยวปูเปรี้ยว นะคะ มาค่ะ มาอร่อยกับแม่น้องปุณเลยค่ะ แล้วก็มีใส่มะนาวด้วยนะคะ กลัวมันไม่เปรี้ยว ใส่มะนาวด้วย มาค่ะ อืม แซ่บกำลังดี ใส่หอมแดงเยอะๆแม่น้องปุณชอบกินหอมแดงนะคะ มันไม่มันไม่เป็นหวัดค่ะ อืม ชื่นใจค่ะ ว้าย ตาสว่าง มะนาวนะคะ มะนาวหน้าบ้านค่ะ มะนาวต้นนี้จะเป็นทั้งปีนะคะกินได้บ้างไม่ได้บ้างอีกเรื่องหนึ่ง เพราะบางทีมันร่วง อืม ปู เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อืม กระเด็น สะใจ ตอนแรกว่าจะกินหน้าบ้านแต่ทีนี้ หน้าบ้านเขามีกิจกรรมบางอย่างขนของขึ้นรถค่ะ ก็เลย ขึ้นมากินข้างบนดีกว่า มาค่ะทุกคน ฉลอง ฉลองหวยรับประทานนะคะไม่ใช่ถูกหวยนะคะ น้ำยำอร่อยมาก น้ำยำแซ่บเวอร์ อร่อยค่ะ หาแต่ตะลิงปิงก็พอแล้วค่ะ แสบแสบ แสบปาก อืม อืม มีมะนาวอยู่สองสามลูก สูตรนี้ใช้ได้เหรอ อืม ตั้งใจว่าจะไปหามะม่วงเบาในตลาดไม่มีค่ะ ได้แต่ลิงปิงหน้าบ้านมา หน้าบ้าน เพื่อนบ้านนะคะฝั่งตรงข้าม พี่ก็เก็บมาให้ถุง อืม แซ่บ อร่อยค่ะอร่อยจริง ไม่ได้โม้นะคะ ไม่ได้โม้เลยค่ะ อันนี้ มะนาวนะคะ อืม ตาสว่าง ยำของเปรี้ยวต้องใส่หอมแดงเยอะๆ เหลืออีปูไว้ วันนี้ทุกคนกินอะไรกันคะ ฉลอง ถูกหวย โอเคค่ะ คลิปนี้แม่น้องปุณขอตัวลาไปก่อนนะคะ เหลืออีปูไว้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในส้มตำนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ